สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสร้อยสิริน ตะกุดแก้ว ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อายุราชการ สิบสาม ปี สี่ เดือน จบระดับการศึกษา ปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ผลงานเรื่องที่หนึ่ง ตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัด กรณีข้อร้องเรียนของสมาชิก การจัดโครงการอยู่ก็เฮ็ดให้ฮักจากก็คิดฮอด ผลสำเร็จของงานจากการตรวจสอบพบว่าไม่พบหลักฐานการจัดโครงการดังกล่าว แต่พบว่าในวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัด จัดโครงการพัฒนาบุคลากร สหกรณ์ โดยใช้งบประมาณจากแผนพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานให้มีความมั่นคงทั้งระบบ ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับการอนุมัติแผนงานโครงการจากที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว จึงเป็นการดำเนินการปกติของสหกรณ์ จึงแจ้งให้ผู้ร้องได้ทราบข้อเท็จจริง และยุติเรื่องร้องเรียน ผลงานเรื่องที่สอง ตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาเพชรบูรณ์จำกัด กรณีสมาชิกร้องขอให้ตรวจสอบสัญญาเงินกู้ของตน ผลสำเร็จของงาน จากการตรวจสอบข้อเท็จจริง ตามเอกสารหลักฐานสัญญาเงินกู้ของสมาชิกสหกรณ์พบว่าเป็นไปตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการดำเนินการ พิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินกู้ให้แก่สมาชิก เอกสารหลักฐานการจ่ายเงินกู้ครบถ้วน จากการร้องเรียนขอให้ตรวจสอบสัญญาเงินกู้ของสมาชิกนั้น เกิดจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนระหว่างสมาชิกสหกรณ์กับการสื่อสารของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ จึงได้เสนอสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ออกคำแนะนำให้ดำเนินการให้เป็นไปตามข้อบังคับระเบียบของสหกรณ์อย่างเคร่งครัด และแนะนำให้สหกรณ์ชี้แจงข้อเท็จจริง หรือให้ข้อมูลแก่สมาชิกให้รับทราบมากขึ้น ตอบข้อซักถามของสมาชิกให้สิ้นข้อสงสัยเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ให้เจ้าหน้าที่สหกรณ์ทราบและตระหนักถึงสมาชิกสหกรณ์เป็นสำคัญ และเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ซักถาม และแจ้งผลการตรวจการสหกรณ์แก่ผู้ร้องเรียนเพื่อให้ทราบ ให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน และยุติเรื่องร้องเรียนดังกล่าว ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ศึกษาปัญหาและบริบทที่แท้จริงของสหกรณ์ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของปัญหาที่เกิดขึ้นหรือข้อจำกัดในการตรวจสอบปัจจุบัน เพื่อหาจุดที่ต้องพัฒนาอย่างชัดเจน เปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งจากคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ สมาชิกสหกรณ์ ผู้สอบบัญชี ผู้ตรวจสอบกิจการ รวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อให้ได้มุมมองที่หลากหลาย นำมาเป็นข้อมูลในการตรวจสอบที่ตรงประเด็น ทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นำเทคโนโลยีหรือเครื่องมือใหม่มาปรับใช้ เช่น การใช้ แชท จี พี ที ช่วยในการตรวจสอบความผิดปกติของงบทดลองและระบบบัญชีของสหกรณ์ ให้คำปรึกษาและแนะนำให้ผู้ตรวจการสหกรณ์ที่ได้รับการแต่งตั้งตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ สามารถใช้โปรแกรมตรวจการสหกรณ์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการตรวจรายงานผลการตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ที่ตรวจสอบแล้วเสร็จ ใช้เครื่องมือสื่อสารในการติดต่อประสานงานกับคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ฝ่ายจัดการของสหกรณ์ เช่น การใช้โทรศัพท์ แอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก ก่อนการวิเคราะห์สภาพความเสี่ยงของสหกรณ์ ข้อสังเกตตามรายงานการสอบบัญชีประจำปี และการตรวจการตามแบบที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนด ความเสียสละเพื่อขบวนการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และคุณความดีอื่นๆ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้และแนวปฏิบัติการตรวจการสหกรณ์จากประสบการณ์ในการเข้าตรวจการสหกรณ์ สามารถจัดแนวการตรวจการสหกรณ์ได้อย่างเป็นระบบ ใช้เทคนิคการตรวจสอบต่างๆ ได้อย่างละเอียดรอบคอบ สามารถให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ผู้ตรวจการสหกรณ์ท่านอื่นได้อย่างดี เกิดความเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องตามแนวทางการตรวจการสหกรณ์ เกิดประสบการณ์ใหม่ๆ จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ตรวจการสหกรณ์ท่านอื่น เกิดการยอมรับการรับฟังเหตุผล และการชี้แจงข้อมูลเหตุผลต่างๆ ตามแนวทางการตรวจการ เพื่อนำไปปรับใช้ในการตรวจการสหกรณ์ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ร่วมกับกลุ่มงานวิชาการและกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์เพื่อวิเคราะห์หาแนวทางการแก้ปัญหา การแก้ไขข้อสังเกตที่ตรวจพบ และแนวทางการป้องกันข้อสังเกตหรือข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้น การครองตนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รักษาและส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แสดงความจงรักภักดี เทิดทูนพระเกียรติ และเผยแพร่พระกรณียกิจ โดยเข้าร่วมงานพิธีต่างๆ และทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ รู้จักพึ่งพาตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาและญาติผู้ใหญ่รู้จักประหยัดอดออม เป็นสมาชิกสหกรณ์ข้าราชการสหกรณ์จำกัด ถือหุ้นและฝากเงินเป็นประจำทุกเดือน จดบัญชีรายรับรายจ่าย รู้ฐานะการเงินของตนเอง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การครองคน มีความสามารถในการประสานสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้มาติดต่องาน มีความสุภาพอ่อนน้อม พูดจาอ่อนหวาน เคารพต่อผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ประสานงานที่ดีกับผู้บังคับบัญชา ข้าราชการ และพนักงานราชการ ลูกจ้าง และผู้มาติดต่องานทุกคน เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นทีม ส่งผลให้การทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย เสริมสร้างความสามัคคี และร่วมกิจกรรมของหมู่คณะ ทั้งในและนอกหน่วยงาน ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และกิจกรรมอื่นที่หน่วยงานจัดขึ้น ได้รับความไว้วางใจในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในงานที่ได้รับมอบหมาย และมีโอกาสได้รับมอบหมายงานพิธีกรในงานวันสำคัญต่างๆ